เราเล่นจีสองจีเอ๊ะฮะ ว่าไง เอ้าอยู่ดีก็มีคนมาขอบคุณปกติ มันอะไร โมคูบาโกจีเปียซึมิดา ว้ายแหกโมคูบาโกจีเปียซึมิดา โมคูบาโกจีไป มาเด้อ อันนี้ โอเค ตรงนี้ โอเค ไม่อยากอยู่ มันเป็นอะไรสองอยู่ มาแล้วคน นี่ของคน คุณเห็นไหม โอ้ยห่า อ้ามึงทับป้องสิ นี่ ห้า ไป โอ้ ไม่คิด คือเขาไปที่ไหน ไปเยอะเลย คือมันเนี้ยก็คือมาเล่น Free Fire นะ ก็คืออยู่ดีๆมีคนมา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนั้นกัน ทำติ๊กติ๊ก โอ้ขึ้นไม่ได้มีวัดคนมันขึ้นบ่ได้อะ ว้าย อะไรนักหนาวะ อยาก ยังวะ ปล่อยสัตว์เล่นอยู่ข้างล่างไปเลย โอ้ยเนาะขึ้นบ่ได้อะ อะไรวะ
เฮ้ย กินได้อยู่กับพี่บัว
โอ้ย อ๋อขึ้นไปได้ ไม่เห็นคนชุมนุมกันอะไรกันอยู่ตรงนั้นเพียบ ดึงดึงเนาะ ช่วยเลยได้ โอ้ยขึ้นไม่ถึง ทำไมคนอื่นเขาขึ้นง่ายกันทุกคน ตัดเลี้ยงเขายังขึ้นมาได้ เขาลบก่อนเดี๋ยวก็ค่อย ได้อยู่ นี่ทำไงวะ อันนี้ทำไงวะ ทำไงอะ งงอะ เดินมาตรงนี้เหรอ โดดเลย เอ๊ะจะตกแม่จ๋า แม่คุณ โอ้ยเกือบจะขึ้นได้อยู่แล้ว ถ้ากูเป็น Free Fire กูจะขึ้นได้ ทำไมคนอื่นเขาขึ้นง่ายทำไมกูขึ้นยากจังวะ โอ้ยฮ่า โอ้ยไม่